เหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะพาไปกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยา มีเหตุการณ์แปลกประหลาด คือมีชายปริศนาลอยตามน้ำมาสภาพหัวเนี่ยถ้าเป็นศพนะ สภาพหัวคล้ายจะโดน
ทุบเหรอ
ทุบ หัวมันยุบ
เออ
มันบุบเข้าไป แต่ที่น่าตกใจคนที่เคราะห์ร้ายเนี่ยโดนฆ่าตายและโยนศพทิ้งคลองและพีพัฒน์หนาวสยองกันทั้งคลองฮะ สภาพศพคือลอยกลางและจากนั้นเนี่ยก็เอามาติดที่ชายคลองนี่คือคลองละพีพัฒน์ที่ภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศพห่อด้วยผ้าลายดอก
อืม
บอกไม่ออกเลยไม่รู้เลยว่าเอาผ้าลายดอกมาทำอะไรถ้าเอาเหรียญยัดปากไว้อะไรจะเข้าใจสะกดวิญญาณไหมแต่นี่รอบนี้ผ้าลายดอกเหมือนคล้ายๆกับว่าเจออะไรก็ห่อร่างเอาไว้แต่สภาพยับนับได้เลยตั้งแต่บริเวณลำคอใบหน้าแล้วหัวฮะสภาพเหมือนโดนรัวทุบหัวยุบเข้าไปทุบยังไงทุบแบบไม่ยั้งน่าจะตายมาไม่ต่ำกว่า2 วัน
อืม
48 ชั่วโมงเห็นจะได้เหตุการณ์นี้เกิดในพื้นที่ของภาชีนะครับตำรวจภูธรภาชีลงพื้นที่ก็ตรวจสอบบอกได้เลยตายปริศนาแน่นอนเพราะว่าไม่มีข้อมูลใดๆในร่างกายบัตรสักใบก็ไม่มีเอาลายนิ้วมือไปดิใช่ตรวจแล้วเอาลายนิ้วมือไปตรวจสอบก็ไม่อยู่ในข้อมูลพื้นฐานประชากรคนไทย
อืม
อืม
เลยสันนิษฐานได้น่าจะเป็นต่างด้าว
อ้าวเหรอ
ครับ
น่าจะไม่ใช่คนไทย
อุ๊ยแล้วเดี๋ยวนี้ต่างด้าวฆ่ากันโหดขนาดนี้เลย
และไม่รู้ว่าต่างด้าวฆ่ากันเอง
แล้วมาโจรทิ้ง
หรือมีใครฆ่าต่างด้าวและโยนทิ้งน้ำถึงได้บอกไงว่าเป็นเหตุการณ์สยองเพราะว่านี่เป็นชาวต่างด้าวแต่ที่ร้าวสยองขวัญก็คือทั้งภาชีทั้งแม่น้ำสายนี้ทั้ง
อ๋อ
อืม
คลองเส้นนี้ระพีพัฒน์สยองไปตามๆกันแต่เรื่องนี้อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเอาละตรวจสอบแล้วไม่รู้จะพูดทำไมข่าวเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าใครฆ่าเขาตายหรือเขาตายด้วยสาเหตุอะไรแต่กลับกลายเป็นเหตุการณ์เรื่องยาวเพราะว่าเหตุการณ์นี้เจอที่ชายคลองแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าสยองจริงๆเนี่ยต้นน้ำสยองจริงๆคือประตูระบายน้ำคลองระพีพัฒน์และน้ำมันซัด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 จนกระทั่งศพมาตรงนี้พี่กู้ภัยพอมาถึงกู้ศพขึ้นมาพอกู้ร่างขึ้นมาที่ไหนนะครับถามใครถามชาวบ้าน
อืม
ตรงประตูระบายน้ำคลองระพีพัฒน์พี่กู้ภัยก็เลยเอาร่างของคนตายไปอยู่ที่ประตูระบายน้ำคลองระพีพัฒน์
อืม
ตำรวจฉุนจัดเลยเพราะว่านี่จะเข้าข่ายกลายเป็นการเคลื่อนย้ายศพเอ้ยจริง
เออ
และตำรวจมาตรวจสอบท่านผู้กำกับลงมากำกับเอง
ครับ
ถึงขั้นฉุนเก็บอารมณ์ไม่อยู่ว่าอยู่ๆกู้ภัยย้ายศพได้ไงอะ
อืม
คราวนี้ก็เลยเถียงกันสนั่นว่าคือยังไม่รู้เลยว่าตายเพราะอะไรแต่กลับกลายเป็นว่าโฟกัสไปที่การเถียงกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับพี่กู้ภัยบรรยากาศมี
ไม่ใช่ศพที่ยกขึ้นมาขึ้นรถอ่ะมันเขตของแก แล้วยกขึ้นมาทำไม
ก็ผมเห็นคือผมนะที่ว่ามันเจอในเขตภาชีครับ
ไม่ใช่เจอศพที่ไหนมันต้องอยู่ตรงนั้น พบศพไม่ศพมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็ต้องแจ้งเจ้าพนักงานเขามาตรวจที่เกิดเหตุผมถามว่า เอาศพเขาขึ้นบกแล้วอ่ะแล้วเอาเขาไปแช่น้ำอีกทำไมทำไมไม่บอกแต่แรก เนี่ยนี่คือปัญหาผมก็ต้องแจ้งพอถอมาตรวจแจ้งหมอมาตรวจซึ่ง ผิดหมดเลย ที่เกิดเหตุ ผิดหมด
คือเหมือนกันเถียงกันเพราะว่ามาคนละดาว
เออ ครับ
อืม
ตำรวจก็มาดาวเจ้าหน้าที่ขณะที่พี่กู้ภัยก็อาสาไง
ค่ะ
และพี่กู้ภัยอาสามากู้ร่างขึ้นมาเสร็จชาวบ้านก็บอกว่าจริงๆแล้วศพนี้อยู่นู่นประตูระบายน้ำ
เออ
อืม
แกก็ลากศพไปเอาขึ้นรถเลยนะแล้วไปวางตรงจุดที่ประตูระบายน้ำผู้กำกับเลยบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ตายตรงไหนลากแค่ลากเข้าฝั่งนะใช่แต่
โอ้
อืม
เออ
ไม่ใช่เอาไปตรงจุดที่ได้รับการบอกเล่ามา
อ๋อมันไม่ชัดเจนในหลัก
อืม
ผู้กำกับภาชีเลยบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเข้าข่าย
ฐาน ฮะ
เคลื่อนย้ายศพ
เคลื่อนย้ายศพเลยนะและเคลื่อน
โอ
เออ
ย้ายศพไม่ใช่แบบด่าธรรมดานะมันเป็นความผิดตามกฎหมายแต่พี่กู้ภัย้ก็บอกเหมือนมาคนละดาวจริงเขาก็ไม่รู้
้ โอ
เออ
กฎหมายเขาแค่จะทำหน้าที่อาสาเท่านั้นเอง
คือพี่กู้ภัยอ่ะเขาไม่ทราบหรอกเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไงคะพี่ต้น
ฮะ
พอมาส่งตำรวจปั๊บบอกอ๋อศพนี้ไม่ใช่พื้นที่ผม
ไม่ใช่ท้องที่นี้
มักจะเกิดขึ้นกับเวลาที่ศพลอยตามน้ำพี่กิ้งเห็นเถียงเรื่องนี้กันประจำเลยนะ
จริงๆมันคาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่ามาคนละดาวเลยโฟกัสผิดจุดเลยแทนที่อยากรู้ว่าไอเนี้ยตายตรงเนี้ยเสื้อผ้าไม่ใส่หน้ายุบยับไปแล้วห่อด้วยผ้าดอกลายดอก
เออ อืม เขาเป็นใครโดนอะไรเออ
ตายเพราะอะไรตาย ถูกกับกลายว่าไปโฟกัสการเถียงกันระหว่างเจ้าหน้าที่เพราะมีการเคลื่อนย้ายศพ
อืม เออ ครับ
โถเอ๋ย
เลยจบงงๆอ่ะงานเนี้ย ภาชี
สรุปคือคุณตำรวจเนี่ยหน้าที่คุณคือหาว่าใครทำร้ายเขาจนตาย
ใช่ฮะ
เออ
เขาเป็นใคร
ถูก
เอาคนผิดมาลงโทษกับคนที่ทุบหน้าเขาจนยับเยินแล้วโยนทิ้งน้ำไอ้เรื่องเถียงกัน ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้เนอะพี่เนาะ
มันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะ
เออ
นะยังไงก็ต้องช่วยกันทำงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็ตามแต่เราเข้าใจในเรื่องของกฎหมายนะคะพี่ๆ